กา ทิปติ สัมปติ กาตัญชลีอา นาทิวารังอายาจาธา สันติทัสสัตตา อปราชา คชาติกา เทเส หิธัมมัง อนุกัมปิมังปาจัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัต นมัสการประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวารเลิศมโหฬาร ปวงสัน ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์ พระจอมปราช สู่ธรรมาสอันรู้จริง โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเถิด กราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ